สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ได้เวลาของนิบ่ายปกนะคะกับนิบ่ายวีแล้วนะคะ ไปตามนี้เลยค่ะ ตามใบเลยนะคะ ชอบส้มไปส้ม ชอบแอปเปิลไปแอปเปิลนะคะ เมื่อเช้าก็ได้ตังค์อยู่นะทุกคน นิบ่ายปก นิบ่ายปก ไป1กับ5นะคะ สูตร1 0 1 4 1 7 5 1 5 4 5 8 สูตร2 0กับ7 0 3 0 6 0 9 7 0 7 3 7 6 นิบ่ายวีปก นิบ่ายปกก็3516นะคะ32 36 39 51 54 58 สูตร2ก็10 14 17 62 65 69ซื้อ62อย่าลืม92นะคุณแล้วก็เน้นๆนะคะอันนี้นะคะเด่นก็คือ15นะคะ ชอบแอปเปิลก็ไปแอปเปิลชอบส้มไปส้มชอบกินอันไหนก็ไปอันนั้นนะทุกคน นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ขอให้โชคดีนะคะ